อย่าปล่อยให้ชีวิตไม่สนุกเพราะการลุกการนั่งมีปัญหานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้วิธีพิชิตปัญหานี้ไปด้วยกัน ถ้าพร้อมกันแล้วมาฟิตด้วยกันเลยนะครับ
อยากจะฟิตก็ต้องฟิตกับหมอ แล้วหมอที่ไหน ต้องหมอชวนฟิตหมอชวนฟิต
ขอขอบคุณเพอร์โก้ในเครือชนิน ตัวแทนจำหน่ายเฮอร์แมนมิลเลอร์อย่างเป็นทางการรายเดียวในไทย ที่เข้ามาร่วมสนับสนุน และเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราชาวชวนฟิต
อยากจะเรียนเชิญชาวเชียงใหม่และผู้ที่สนใจสุขภาพทุกท่านนะครับ มาพบกันได้ที่งาน Health Charming 2024 มหกรรมสุขภาพที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ จัดขึ้นวันที่ 7-9 ธันวาคมที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่นะครับ ภายในงานมีกิจกรรมมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้จากแพทย์เฉพาะทางโดยตรง นวัตกรรมด้านสุขภาพ รวมถึงโปรแกรมการตรวจสุขภาพต่างๆนะครับ ใครที่สนใจด้านสุขภาพห้ามพลาดเลยนะครับ แล้วมาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ หมอเฟรมชวนฟิตนะครับ เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อ เชื่อว่าช่วงนี้นะครับ หลาย ๆ ท่านคงเตรียมร่างกายให้พร้อม เพื่อรอรับกับเทศกาลต่าง ๆ ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ในวันนี้นะครับผมอยากจะชวนทุกท่านมาออกกำลังกาย เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อม และพิชิตปัญหาหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ นั่นก็คือการลุกการนั่งลำบาก การลุกการนั่งมีปัญหานะครับ โดยทางง่าย ๆ สามารถทำได้ที่บ้าน ไม่ว่าท่านมีปัญหามากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราแวะมาดูสาเหตุหลัก ๆ ที่มักจะทำให้ผู้สูงอายุหรือหลาย ๆ ท่านมีปัญหาเรื่องการลุกการนั่งไม่ปกตินะครับ ปัญหาแรกเลยก็คือการไหลเวียนเลือดหรือการหายใจของเราไม่ดีนะครับ หลาย ๆ ครั้งเวลาที่เราเปลี่ยนท่าจากท่านั่งเป็นท่ายืน ก็อาจจะทำให้เรามีอาการหน้ามืด เลือดไปเลี้ยงที่สมองไม่เพียงพอนะครับทำให้มีความเสี่ยงของการวูบการหกล้มได้ จนทำให้หลาย ๆ ท่านอาจจะเกิดความไม่มั่นใจ อย่างที่ 2 ก็คืออาการปวดตามข้อต่าง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปวดหลังปวดเข่า สิ่งนี้เองก็จะเป็นสิ่งที่ขัดขวางทำให้การลุกการนั่งของเราลำบาก แล้วก็ทำให้เราหลีกเลี่ยงการลุกการนั่งนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือการทรงตัวที่ไม่ดี เวลาเรารีบลุกรีบนั่ง อาจจะมีอาการเซ หรือมีความเสี่ยงต่อการหกล้มได้ อย่างสุดท้ายคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือภาวะของกล้ามเนื้อที่ไม่แข็งแรง กล้ามเนื้อที่ไม่สมบูรณ์นะครับ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว กล้ามเนื้อขา และกล้ามเนื้อก้นนะครับ ดังนั้นเองจะเห็นว่าสาเหตุมีอยู่มากมายหลายอย่าง แต่วันนี้เราจะมาออกกำลังกายเพื่อพิชิตสาเหตุทุกอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อให้ทุกท่านสามารถกลับไปลุกนั่งได้อย่างมั่นคงและมั่นใจแน่นอนครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามากระตุ้นการไหลเวียนเลือดของเราให้ดีก่อนนะครับ เริ่มจากเรายกมือขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเรากำหมัดให้แน่นนะครับ แล้วเราค่อยๆปล่อยนะครับ กำแล้วก็ปล่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไล่เลือดนะครับ รวมถึงทำให้เราพร้อมก่อนนะครับทำทั้งหมด 20 ครั้งทำไปพร้อมกันเลยนะครับ แบ 1 2กำให้แน่น ปล่อย กำให้แน่น ปล่อยนะครับ ทุกท่านจะเห็นนะครับว่าปัญหาลุกนั่งลำบากเกิดจากหลายสาเหตุ และจำเป็นต้องแก้ไขด้วยหลาย ๆ วิธีการนะครับ ดังนั้นเองในวันนี้นะครับพวกเราก็ตั้งใจจะรวบรวมทุกวิธีการนะครับที่จะทำให้ทุกท่านสามารถแก้ปัญหานี้ หรือใครที่ยังไม่มีปัญหาก็ป้องกันไว้นะครับ เพราะปัญหานี้อาจจะตามมาเมื่อท่านมีอายุที่มากขึ้นก็ได้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจและเสริมความมั่นใจให้กับท่านนะครับ เราออกกำลังกายไปด้วยกันนะครับ โอเค โอเคแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมข้อต่อของเรานะครับ เริ่มจากข้อเท้าก่อนนะครับ ทุกท่านนั่งหลังตรงนะครับ พิงพนักไปเลย หลังจากนั้นนะครับ เหยียดขามาเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆ กระดกข้อเท้าขึ้น แล้วก็เหยียบลงนะครับ กระดกขึ้น แล้วก็เหยียบลง ทำทั้งหมด 20 ครั้งนะครับ เดี๋ยวทำไปพร้อมกันช้าๆนะครับ กระดกขึ้น เหยียบลง เอาให้สุดนะครับ กระดกให้สุด เหยียดลงให้สุดนะครับ อันนี้เองนะครับก็จะได้ประโยชน์หลายอย่างเลย อย่างแรกก็คือเราจะกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดที่บริเวณขานะครับ ให้มีการไหลเวียนเลือดกลับมาที่หัวใจได้ดีมากขึ้น อย่างต่อมาก็จะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อทั้งขาทั้งน่องด้วยนะครับ ประโยชน์อย่างแรกนะครับที่ผมคิดว่าถ้าท่านลุกนั่งสบายมากขึ้น จะทำให้หัวใจกับปอดของท่านทำงานได้ดีมากขึ้น ท่านจะทำกิจกรรมต่างๆ ได้มากขึ้น อาการเหนื่อยก็จะลดลง และเมื่อท่านมีกิจกรรมที่มากเพียงพอ ก็จะทำให้ท่านลดโอกาสของความเสี่ยง ในการเกิดโรคหรือปัญหาจากโรคเรื้อรังต่างๆ ได้นะครับ 20 โอเค ต่อไปนะครับ เรามาเตรียมข้อต่อหัวเข่าของเราบ้างนะครับ เริ่มจากการนั่งตัวตรง หลังพิงพนักนะครับ เอามือจับเก้าอี้ให้มั่นคง เริ่มที่ขาตั้งฉาก 90 องศาก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราค่อยๆนะครับ เหยียดเข่าขึ้นมา ช้าๆ แล้วก็วางลงนะครับ ก็จะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนเลือด การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ แล้วก็เตรียมข้อต่อของเข่าเราให้พร้อมก่อนนะครับ ทำทั้งหมด 20 ครั้ง ถ้าพร้อมกันแล้วไปด้วยกันเลยนะครับ สลับข้างกันก็ได้นะครับ ท่านี้เราจะไม่ทำเร็วนะครับ ถ้าทำเร็วจะเกิดแรงเหวี่ยงแรงกด ส่งผลทำให้เราอาจจะมีอาการเจ็บอาการปวดที่บริเวณข้อได้นะครับ ดังนั้นถ้าเราทำช้าๆ แรงจะถูกทำที่กล้ามเนื้อนะครับ ก็จะทำให้ข้อต่อของเรามีการขยับที่ดี แล้วก็มีความยืดหยุ่นนะครับ เตรียมพร้อมในการลุกนั่งในการจะเดินต่อไปนะครับ ประโยชน์อย่างที่2นะครับ เมื่อท่านมีการลุกนั่งที่ดีมากขึ้น การใช้งานกล้ามเนื้อต่างๆของท่านก็จะดีมากขึ้น เมื่อกล้ามเนื้อของท่านแข็งแรงมากขึ้น อาการเจ็บ อาการปวดบริเวณข้อต่อของท่านก็จะเบาลงด้วยนะครับ ดังนั้นเองผมอยากให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากๆเลยนะครับ 20 โอเค ต่อไปนะครับก็จะมาเตรียมกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อบริเวณสะโพกรวมถึงกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับวิธีการก็ง่ายๆเลยเราเดินซอยเท้าเบาๆอยู่กับที่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับทำช้าๆเดี๋ยวเราทำ20 ครั้งนะครับ ไปครับ1ประโยชน์อย่างที่3นะครับคือเรื่องของการทรงตัวและการป้องกันการหกล้มเราพบนะครับว่าคนที่ลุกนั่งลำบากอาจจะมีความเสี่ยงต่อการทรงตัวที่ไม่มั่นคงรวมไปถึงการหกล้มก็จะใกล้กับตัวท่านมากๆนะครับแต่นั้นเองถ้าท่านลุกนั่งสบายโอกาสหกล้มของท่านก็จะลดลงด้วยนะครับ20โอเค ต่อไปนะครับจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อกันบ้างนะครับจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อน่องกล้ามเนื้อขาทางด้านหลังนะครับวิธีการของเราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเริ่มจากนั่งตัวตรงนะครับเหยียดขาขวาออกมา กระดกข้อเท้าให้สุดนะครับหลังจากนั้นค่อยๆเอามือนะครับลูดไปนะครับตั้งแต่บริเวณขาลงไปถึงบริเวณปลายเท้าให้ได้มากที่สุดเอาจนเรารู้สึกว่ามีการตึงที่น่องและขาทางด้านหลังนะครับเพียงพอแล้วนะครับค้างไว้10วินาทีตั้งหลังให้ตรงครับ โอเค ต่อไปสลับข้างนะครับเหยียดขาออกมากระดกข้อเท้าให้สุดเอามือค่อยๆลูดจากหน้าขาลงไปนะครับหลังตรงไว้10วินาทีครับ ตึงน่องตึงขามากเลยนะครับ โอเค มาถึงที่ของจริงกันแล้วนะครับจะเป็นการฝึกในการสร้างกล้ามเนื้อง่ายๆนะครับทำได้บนเก้าอี้รวมไปถึงใครที่ลุกแล้วก็ต้องเดินสิ่งนี้ก็จะช่วยให้การเดินดีด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กล้ามเนื้อมัดแรกนะครับก็คือกล้ามเนื้อบริเวณน่องนะครับเริ่มจากเรานั่งให้เต็มเก้าอี้ก่อนนะครับให้มั่นคงเอามือของเราวางไว้บนเข่าก็ได้นะครับเป็นการเหมือนเพิ่มน้ำหนักธรรมชาตินะครับหลังจากนั้นนะครับค่อยๆเขย่งเท้านะครับ แล้วก็วางลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อนะครับบริเวณน่องของเรานะครับพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน10ครั้งนะครับ ไปครับ1ประโยชน์อย่างที่4ที่สำคัญมากๆนั่นก็คือเรื่องของจิตใจและกำลังใจนะครับหลายๆท่านถ้าหากลุกนั่งลำบากก็จะมีความกังวลมีความกลัวจนไม่กล้าที่จะไปใช้ชีวิตนะครับดังนั้นเองถ้าหากว่าท่านลุกนั่งได้ดีมากขึ้นออกกำลังกายบ่อยๆผมคิดว่าสิ่งนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับท่านได้นะครับ โอเค หายใจเข้า หายใจออก พักสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้อยากให้ทุกท่านได้ทำจริงๆ ทำไปด้วยกันนะครับ เราจะทำทั้งหมดอยู่ 2 เซต แต่ถ้าใครที่ไหวนะครับ ก็สามารถทำ 3-4 เซตได้เลยนะครับ โอเค พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ สัก 30-60 วินาที แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันอีกเซตหนึ่งนะครับ พร้อมนะครับ เดี๋ยวเรามือวางไว้หน้าขานะครับ เป็นเหมือนการถ่วงน้ำหนัก ตั้งหลังให้ตรง กระดกขึ้นครับ 1ประโยชน์อย่างสุดท้ายผมเชื่อว่าเมื่อท่านลุกนั่งได้ดีมากขึ้น คนที่ดูแลท่านก็จะสบายใจและคลายความกังวลได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเองสู้ๆนะครับ 10 โอเค ต่อไปนะครับจะเป็นกล้ามเนื้อมัดที่2ก็จะเป็นกล้ามเนื้อหน้าขานะครับ กล้ามเนื้อที่มีความสำคัญมากๆ เวลาที่กล้ามเนื้อหน้าขาอ่อนแรงก็มักจะทำให้เรามีการลุกที่ผิดปกติมากๆเลยนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้เรานั่งหลังตรง นั่งให้เต็มเก้าอี้นะครับ หลังจากนั้นค่อยๆนะครับ เหยียดขาขึ้นมากระดกข้อเท้า หลังจากนั้นเราค้างไว้สัก10วินาทีนะครับ เราลองเอามือคลำที่หน้าขานะครับ ถ้ามีการเกร็งตัว อันนี้คือถูกต้องแล้วนะครับ ค้างไว้10วินาทีนะครับ 9 10 ค่อยๆวางลงนะครับ สลับข้างกันนะครับ ไปนะครับ 9 10 โอเค อีกสักเซตหนึ่งนะครับ ไปครับ 9 10 วางลงนะครับ ต่อไปนะครับ 10 แล้ววางลงนะครับ ต่อไปกล้ามเนื้อมัดที่3นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของเรา ซึ่งหลายๆท่านถ้ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวไม่แข็งแรงนะครับ ก็จะลุกลำบาก รวมถึงมีการเซได้ง่ายด้วยนะครับ วิธีการของเรานะครับ ก็คือค่อยๆนั่งตัวตรงนะครับ หลังจากนั้นเหยียดขาขึ้นมาทีละข้าง จนครบ2ข้างนะครับ พยายามนะครับ พยายามตั้งหลังของเราให้ตรงไว้นะครับ ตั้งหลังให้ตรงไว้ เราจะรู้สึกว่าเริ่มมีการเกร็งของบริเวณลำตัวของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ค่อยๆชูแขนขึ้นมา2ข้างครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะรู้สึกว่ามีการเกร็งของแกนกลางลำตัวดีมากๆเลยนะครับ พยายามอย่าให้หลังก้มหรือแอ่นนะครับ เอาหลังให้ตรงและค้างไว้10วินาทีนะครับ 10ค่อยๆวางลงช้าๆนะครับ ในการสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวท่านี้นะครับ อยากให้ทุกท่านค่อยๆเริ่มทำทีละ step ทีละ step ไปด้วยกันนะครับ ไม่อยากให้รีบร้อนจนเกินไปจนทำให้เราทำท่าไม่ถูกต้องนะครับ ค่อยๆทำช้าๆทำให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันอีกสักเซตหนึ่งนะครับ ค่อยๆนะครับ เหยียดขาขึ้นมาทีละข้างนะครับ สองข้างตั้งหลังให้ตรงก่อน จากนั้นค่อยๆชูแขนขึ้นมาทีละข้าง หายใจสบายๆ แล้วเราค้างไว้10วินาทีครับ10โอเค ค่อยๆวางลงนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ กล้ามเนื้อพร้อมเกือบทุกส่วนแล้วนะครับ ต่อไปท่าที่4 ท่านี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ จะเป็นการฝึกการลุกการนั่ง และพัฒนากล้ามเนื้อหลายๆส่วน ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อขา กล้ามเนื้อก้น และกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับ ท่านี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีปัญหานี้นะครับ รวมถึงคนที่อยากสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ ก็ขอให้ทำท่านี้ไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากการที่เรานั่งเก้าอี้ให้มั่นคงก่อนนะครับ แล้วเวลานั่งเก้าอี้นะครับ ให้เราพยายามนั่งให้ขาของเราอยู่ติดกับขอบของเก้าอี้ เพื่อป้องกันการหกล้มลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ขาชิดกับเก้าอี้เพื่อเกิดความมั่นใจก่อน หลังจากนั้นนะครับ ในผู้สูงอายุหลายๆคน หรือคนที่ลุกนั่งลำบากมากๆ ผมแนะนำให้หาหมอนนะครับ เอามารองที่บริเวณก้น ลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเรานั่งเก้าอี้ที่สูงมากขึ้น จะทำให้ผู้สูงอายุมีการลุกการนั่งที่ง่ายมากขึ้นนะครับ มาเริ่มกันแล้วนะครับ เริ่มจากนั่งเก้าอี้ให้มั่นคง เอาขาให้ชิดกับเก้าอี้ นั่งเก้าอี้ให้สูงหน่อยนะครับ หลังจากนั้นกางขาออกมาครับ ตั้งหลังให้ตรงครับ หลังจากนั้นนะครับ ค่อยๆเขม่าท้องหรือเกร็งท้องเล็กน้อยนะครับ การเขม่าท้องหรือเกร็งท้องจะทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวของเราทำงาน ใครที่ลุกนั่งแล้วมีอาการปวดหลังอยากให้ลองทำดูนะครับ หลังจากนั้นค่อยๆลุกยืนขึ้นมาครับ หายใจเข้า หายใจออก ขาชิดเก้าอี้นะครับ แล้วค่อยๆหย่อนก้นลงไป ช้าๆ อย่าให้ก้นตกลงไปนะครับ แล้วก็นั่งลงครับ ทำทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ตั้งขาให้มั่นคง หลังตรง เขม่าท้อง เกร็งท้องเล็กน้อย ค่อยๆยืนขึ้นช้าๆครับ หายใจเข้า หายใจออก ขาชิดเก้าอี้ไว้นะครับ เพื่อให้เราไม่ล้ม หลังจากนั้นค่อยๆย่อก้นลงไป ย่อก้นลงไป โอเค 1 ฮึบ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆย่อก้นครับ 2 ฮึบ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆย่อลงไปครับ 3 ฮึบ ใจเข้าหายใจออก ค่อยๆย่อลงไปครับ 4ฮึบ หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆย่อนะครับ 5ฮึบ หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆย่อลงไปครับ 6ตั้งหลังให้ตรง อึ๊บ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆย่อลงไปครับ 7อึ๊บ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆย่อลงไปครับ 8เริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ ไปครับ อึ๊บ หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆย่อลงไปนะครับ 9สุดท้ายนะครับอึ๊บ หายใจเข้าหายใจออก แล้วค่อยๆย่อลงไปครับ 10โอเค เป็นไงกันบ้างครับเราพิชิตการลุกนั่งลำบากไปแล้วนะครับของแถมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับคือการแก้ปัญหาการลุกนั่งของสูงวัยด้วยการเสริมความสูงให้กับเก้าอี้ของผู้สูงอายุนะครับการที่เราเสริมเก้าอี้ให้กับผู้สูงอายุนะครับจะเป็นการที่เราลดแรงที่ผู้สูงอายุต้องออกแรงของกล้ามเนื้อเพื่อยันตัวขึ้นมานะครับลองสังเกตหรือลองทำดูก็ได้นะครับลองทดลองได้เองที่บ้านถ้าหากว่าเรานั่งเก้าอี้ที่ต่ำๆนะครับหลายๆครั้งเวลาที่เราจะลุกเราต้องก้มตัวมากๆนะครับเป็นการชดเชยแรงทำให้ลดการทำงานของกล้ามเนื้อขาของเรานะครับก็จะเป็นการทำให้เราลุกขึ้นยืนได้ อย่างนี้นะครับแต่การที่เราเสริมความสูงให้กับเก้าอี้นะครับ ก็จะเป็นการช่วยให้กล้ามเนื้อของเราต้องออกแรงลดลงเราจะลุกได้อย่างมั่นคงและง่ายมากขึ้นนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับลองเอาไปปรับใช้กับผู้สูงอายุของท่านดูนะครับและหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นจุดเล็กๆที่จะกระตุ้นให้ผู้สูงอายุมีแรงใจที่จะกลับมาลุกยืนอีกครั้งจะกลับมาลุกนั่งบ่อยๆอีกครั้งนะครับและเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้จะเป็นความมั่นใจนะครับและทำให้ท่านกล้าที่จะทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้นความแข็งแรงของท่านก็จะกลับมานะครับ
สำหรับทุกท่านที่สนใจร่วมสนับสนุนช่องหมอชวนฟิต สามารถอุดหนุนโดยการพรีออเดอร์เสื้อสุดพิเศษรุ่น Limited Edition รุ่นแรก 2 แบบ 2 สไตล์ ผ่านช่องทาง Facebook ช่องหมอชวนฟิต หรือว่า Line Official @fitdoctor ใส่เสื้อเพิ่มพลังแล้วมาฟิตไปด้วยกันนะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับทำได้ทำไม่ได้ยังไงชอบไม่ชอบยังไงพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับปัญหาการลุกนั่งของสูงวัยไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับผมนะครับผมหวังว่าวิดีโอในวันนี้ความรู้ในวันนี้จะช่วยแก้ปัญหาให้กับสูงวัยหลายๆท่านรวมถึงคนที่มีปัญหาต่างๆนะครับให้กลับมามีกำลังใจกลับมาลุกขึ้นสู้กับปัญหาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์สามารถช่วยคนที่ท่านรักได้ก็ฝากแชร์ไปให้คนที่ท่านรักด้วยนะครับแล้วหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลา 1 ทุ่ม สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี มีความสุข และเราฟิตไปด้วยกัน ลุกนั่งสบายไปด้วยกันตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ
แข็งแรงมีความสุข อยู่ไม่ไกล เราจะไปด้วยกันหมอชวนฟิต ไปหมอชวนตั้งใจ